กราบสวัสดีครับผมรีซีการธีรพงศ์ทุกคนนะครับผม นี่ผมพอผมการธีรพงศ์คือเก่านะครับผม นี่ครับผมวันนี้เลยเป็นบักทุเรียนครับผมนี่นะครับผมพอดีคิดอยากนะครับผมก็ได้จัดมานะครับผม นี่ครับผมมาแกนไปครับผม นี่ครับผม อยากหยังก็ซื้อกินนะครับพี่น้องนะครับผมอย่าไปตีว่ามันแพงนะครับผม เพราะตายมาบ่ได้กินครับผมสามเรามีชีวิตอยู่อยากหยังก็ซื้อกินนะครับผม ตายไปบ่ได้กินดอกครับผม นี่ครับผมมาชิมเบิ่งครับผม นี่ครับผม โอ้พูใหญ่ๆพี่น้อง อืม หวานแฮงพี่น้อง อืมนี่ครับผม ทุเรียนหมอนทองนะครับผม พอดีสั่งมาช่วงนั้นสั่งมาจาก TikTok บ่ได้กินครับผม เอาถิ่มแล้วแก้มือใหม่ครับผม เอาเลยไปซื้ออยู่ตลาดนะครับผมได้กินกว่านะครับผม อืม หวานนะครับผม อย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube นะครับผม ต่อช่องทางเพจนะครับผมชื่อบ่าวการพาแซ่บนะครับผม รอ TikTok นะครับผม นี่ครับผม ขออภัยนิดนึงครับผม